โอเค แล้วนี่ก็เป็น วันที่ สี่นะ ลูกปลาออกจากบ่อ กันเรียบร้อยแล้วนะมันยอดเยี่ยมไปเลย นะแข็งแรงว่ายน้ำกันละวันนี้อีหมาอ่ะ โอ้ยุบยิบยุบยิบเต็มหน้าน้ำเลยเนี่ยเยอะแยะเลย ก็จะเอาลูกปลาเนี่ย มาเทสู่ โลกกว้างซะ นะ นี่ เป็นน้ำที่เรา เตรียมไว้ตั้งแต่วันที่เราลงรัด แล้วก็จะมี ปล่อยเป็นลายแดงไว้นะ เป็นลายแดงอืม ไหนอ่ะ ไหนอ่ะลายแดงอยู่ไหนอ่ะ อ่ะ มันก็จะ ยุบยิบยุบยิบอยู่ในน้ำนะ เต็มไปหมดเลย แต่มันมองไม่เห็นนะ น้ำมันเยอะแสงมันสะท้อนนะเฮียหมาก็จะทำการ เอาลูกปลาเนี่ย แช่บ่อนี้ไว้ก่อนอ่าสักสิบนาทีให้อุณหภูมิน้ำมันเท่ากันนะแต่ว่า เฮียหมาทำไว้แล้วแหละเนี่ยเห็นไหมรอยเปื้อนน้ำเนี่ยเฮียหมาก็จะเทเขาเลยนะ เทเขาลงสู่บ่อกว้างกันไปเลย สู่โลกกว้างอันไกลโพ้นนะ นี่ โอ้ นี่มีถังตดด้วย ยอดเยี่ยมไปเลย เนี่ยมัน เยอะ มากๆเลยทีเดียวนะ อ่า ค่อยๆนะค่อยๆ อ่าพอปลางงเฮียอะไรวะ แม่ง อันนึงน้ำ น้ำใหม่ มัน ยอด เยี่ยมไปเลยแหละ มัน เยอะซะจน น่าตกใจกันเลยทีเดียว อ่ะนี่นะเป็นผลของการที่เรา ขุนตัวเมีย อ่ะกับตัวผู้ให้พร้อมอย่างเต็มที่นะ ก็สู่โลกกว้างอันไกลโพ้นเราก็จะอัปเดตคลิปให้ดูเรื่อยๆเอ้ยพอปลาก็จะงงๆอะไรวะกูอยู่ที่แคบๆมาเนี่ยลูกปลาก็ว่ายกันยุบยับยุบยับนะ น่าจะมี แปดเก้าร้อยตัวกันเลยทีเดียวแหละงานนี้ ลำบากทั้งฟอร์มกันเลย อ่ะเดี๋ยวอัปเดตในคลิปต่อไปแล้วกันนะวันนี้ก็ ไปแล้วบ๊ายบาย นกกับนก